สวัสดีครับพี่น้องครับพอใหญ่ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์ครับ มาพร้อมกับพระเอกคนใหม่ ขอให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับฝากติดตามช่อง YouTube พญดิษครับดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตเปิดหน้าครับอีกหนึ่งพระเอก เปิดตัวเรียบร้อย
ต้องเปิดหน้าบ่พ่อ
30ท่านมาเปิดเหมือนทุกอย่าง หน้าหวานมากเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายงานตัวครับผม
สวัสดีครับน้องเต้ยธนูศักดิ์นะครับผม
ครับ คนที่ตัวเตี้ยที่สุดหรือเปล่าวันนี้
ซัมพออายุ
พ่อ151เด้อน้อย
นั่นปะ
<laughs> เอารายงานตัวมาจากบ้านใดคำแพงครับ
มาจากกาฬสินธุ์ครับผมอำเภอเมืองครับ
อำเภอเว้ย อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เมืองดินดำน้ำซุ่มป่ากุ้มบ่อนคือแขกแกงหางป่าข้างบ่อนคือขาป่าลันจักรจันทร์หอนคือป่าสิงร่วงบนกาฬสินธุ์ตัว
ผมทองบ่ได้เด้นี่
ฮะ
ผมทองบ่ได้เด้นี่
อุ้ยตายแล้ว เขื่อนลำปาวเขื่อนลำปาวผู้บ่าวบอกให้มารอ นี่ฝากพระเอกคนใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ ขอเสียงหวานๆดู
ล่ำครับ
ลำก็ได้ร้องเพลงก็ได้
อืม
ลำก็ได้นี่เฮามาหมอลำลำตัวหน่อยร้องเพลงสตริงยังไง
ครับ
ฝันว่าอยากเป็นพระเอกก็ได้
เอาฝันเลยครับฝันเลยได้ไม่เป็นไรอ้าวฝันว่าจะเป็นพระเอกฝันว่าได้เป็นพระเอกหรืออยากเป็นพระเอก
ฟันมาได้เป็นพระเอก
ฝันว่าได้เป็นพระเอก โทนหน้าได้ไม่ต้องฝันนะเป็นแน่นอน
ละก่อนสิเปิดผ้ามานกลาง อยากขอยังกระแสเสียง อยากขอฟังนอสำเนียง ว่าคอยแห้งหรือแสงคง เต้ยธนูศักดิ์นอมาแล้ว ขอแห้งเชียร์ ดังที่ พวงมาลัยจาก FC หน้าเวทีให้อังล้น ลุตนซา ลาแน่เด้อ โอ้ย หนอแฟนเอ่
เป็นคนที่ประคองเสียงได้ดีมากเลย
ย ครับ
ประคองเสียงได้ดีมากเลยนะครับมี
โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
เสียงบ่แป๊กเสียงบ่แป้งบ่แกว่งนะครับฝากลูกเต้ยแอดดี้ยังเหลือเบนซ์หาย30ยังไม่เข้ามาหาเพราะเดี๋ยวก็มาถึงครับ
ครับผม ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีพี่น้องครับ
ครับ
ลูกชายคนที่28 27 28 29เดี๋ยวเข้ามาของพญดิต
ครับผม
ฝากพี่น้อง FC ของปฐมบันเทิงศิลป์ครับ FC ของลูกพร้อมเด้อครับทั้งเวทีทั้งลูกเตยนะครับอยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์เรียบร้อยเอาสุขสดชื่นสมหวังมิสตางค์ใส่เต็มทงเต็มไทยจงเป็นของพี่น้องคือเก่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ